การประเมินผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่แล้วมา 1 เมษายน 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 ของนางนันทิดา โสทนา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบูรพาพิทยาราม ธรรมรัตน์ศึกษาประชาอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 โรงเรียนวัดบูรพาพิทยาราม ธรรมรัตน์ศึกษาประชาอุทิศ ตั้งอยู่เลขที่ 1/6 หมู่ 4 ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ก่อตั้งโดยท่านเจ้าอาวาสวัดใหม่หนองปรือ ในปัจจุบันได้มีการดำเนินการเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 156 คน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จัดทำ พัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมุ่งเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์นักเรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ดำเนินการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ และจัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน และภายนอกของสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้รับการประเมินพัฒนาทางวิชาชีพ PLC เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน พัฒนาสถานศึกษาให้ได้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทำให้นักเรียนเป็นคนดีมีความรู้ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ คุณครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มีการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าสามารถบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าสามารถบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดำเนินการต่างๆที่ส่งเสริมพัฒนานักเรียนได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ ตามที่หลักสูตร หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในชุมชน ในการพัฒนาโรงเรียน สนับสนุนช่วยเหลือนักเรียน เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ได้มีการดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในทักษะด้านต่างๆ เพื่อเป็นการพัฒนาตนเอง เป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC อบรมพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ เข้าร่วมการอบรม สัมมนา และจัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ประเด็นท้าทายเรื่อง การขับเคลื่อนพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ข้าพเจ้าได้ตระหนักถึงความสำคัญของการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยมีการจัดกิจกรรมควบคู่ไปกับการจัดการเรียนการสอน ออกแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดของกิจกรรมทั้ง 4 กิจกรรม ดังนี้ 1. วิถีคนดี ให้นักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีคุณธรรมนำชีวิต ให้นักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. 1 ผู้เรียน 1 อาชีพ มีการฝึกฝนอาชีพ 4. จิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี โดยมีการดำเนินนิเทศกำกับติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เสนอแนะแนวทางในการพัฒนากิจกรรมเรียนรู้ ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ